อ่ะขณะนี้นะคะเพื่อนสาว
ล้างไปแล้วข้างหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเลิศจริงๆแบบ
อืม อืม
ฟินปะวะ แต่อันเนี้ยนี่ก็เลยต้องเผาอีกทีเมื่อกี้ลืมถ่ายเดี๋ยวล้างให้ดู
อืม อืมตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เพื่อนก็ยังอยากรู้สึกว่าพอกหน้าไว้เพราะว่าออกมาแล้วเพื่อนฟินกับหน้าตัวเองมาก
จะบอกว่าล้างง่ายด้วยคือไม่ต้องขัดไม่ต้องใช้แรงแบบ
อืม
ซึ่งแบบ ของบางอันมันต้องแบบขูดขูดออกซึ่งอาจจะหนังกำพร้าหลุดได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบ
อืม อืม
เข้าปากอะ
ก็คือล้างง่าย
เนี่ยแค่ล้างออกคือแบบจบว่ะแล้วก็แบบ คือหน้าขาวขึ้นมาเลยจริงๆนะเพราะว่าโดนทั้งแดดทั้งเมื่อคืนก็นอนน้อยอะไรเงี้ยแล้วแบบ คือถ่ายในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดแต่จะบอกว่า ถ่ายจริงเอ้ยพอโดนจริงๆอ่ะเนี่ย ริ้วรอยหรืออะไรก็แล้วแต่ whatever คือแบบเฮ้ยแบบเนี่ย รอยหยักในสมองเอ้ย
ไม่ใช่
เขาเรียกว่า
รอยหยักในหน้าผากมึง
เออนั่นแหละ
ถ้าสมองกูว่าคงช่วยไม่ได้ <laughs> ณจุดจุดนี้คนมาร์กหน้ากูว่าช่วยรอยหยักในสมองมึงไม่ได้แน่
เฮ้ยฉันรอยหยักเยอะนะเว้ย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยแบบจริงๆจริงๆแล้วล้างง่ายคือชอบตรงที่มันล้างง่ายแบบไม่ต้องขูดไม่ต้องถูไม่ต้องขัดแบบหาเลขอะไรแบบเนี้ย
ย อืม
ซึ่งแบบเนี้ยแล้วแบบ
รู้สึกยังไงบ้างคะ โอ้โหหน้าใสขึ้นมาเลย
คือตอนตอน ตอน ตอนทาเข้าไปแล้วทิ้งไว้ยี่สิบนาทีใช่ป่ะก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยังไม่แห้งป่าวะเพราะว่ามันรู้สึกเย็น
อืม
แต่จริงๆแล้วพอมาดูดูกระจกเฮ้ยแม่งขาวทั้งหน้าขาวแบบเนี้ยขาวขาวอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยขาวแบบเนี้ยโอเคป่ะซึ่งแบบ ก็นึกว่ามันเย็นเออแบบยังไม่แห้งยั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 งไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
ก็ได้คำเฉลยแอมบอกว่า มันให้ความชุ่มชื่นกับหน้า แล้วเมื่อกี้พลังมาคือ
อืม
บอกตรงคือถ้ามองเงี้ยเห็นชัดว่าข้างเนี้ยหมองกว่าฝั่งนี้ก็เลยลองทำเงี้ย รู้สึกได้ว่าหน้าแบบ เฮ้ยแบบ
ใส่เวอร์
พอง เฮ้ยแบบเฮ้ยไม่ได้รอยใหม่นะเว้ยแบบ
เออ
เรื่องจริงเรื่องจริง
นี่เห็นว่า ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งอ่ะนี่คือครั้งเดียวนะแต่ถ้าทำแบบว่า
แล้วนี่ ไม่ได้ลอกหน้าไงคือถ้าหากว่าถ้ามาร์กหน้าแล้วแบบที่มันแบบลอกหน้าออกได้อะ
อืม
แล้วมาร์กน้อง mineral นี่เข้าไปอะ มันจะเจ๋งกว่านี้นี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยล้างล้างเครื่องสำอางออกอย่างเดียวแล้วก็แบบ เฮ้ยจริง
พอกเลย ยี่สิบนาทีเท่านั้น
แล้วแบบหน้าแบบเย็นๆรู้สึกแบบฟินรู้สึกแบบเฮ้ยทำเสร็จแล้วเฮ้ยนอนปะวะเฮ้ยนอนเถอะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงๆฟินแล้วก็ไม่แพง
อืม
มันตกซองเอ่อ ซองเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าบาท
เออร้อยกว่าบาทซึ่งสามารถทำได้ถ้าแบบทำเป็นไม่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 เยอะอ่ะก็สี่หน้า แต่ว่าถ้าแบบรู้สึกว่าอยากให้หนาๆหน่อยก็พอกแล้วฟินนะเว้ยแบบสองหน้าคือหน้าเดียว เหลือๆว่ะ
เยอะไปหน้าเดียวเยอะไป
เยอะไปเปลืองไปซึ่งไม่จำเป็นแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยดีจริงๆเฮ้ยรู้สึกแบบจริงๆนะ
คือผิวหน้ากระชับนุ่มแล้วแบบว่าเห็นเลยว่าหน้าจะแบบนิ่มขึ้นอ่ะ
ใช่ มันเย็นๆอ่ะ
แล้วยิ่งใช่แล้วยิ่งถ้าใช้ไปเรื่อยๆมันจะรู้เลยว่าพวกริ้วรอยยกกระชับหน้า
เออ จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนมีริ้วรอยตรงหน้าผากเพราะว่าเป็นคนแบบเครียดตลอดเวลาโอเคปะแต่นี่แบบเฮ้ยแบบ
เออ
เฮ้ยเรา liquid มาหลบปะวะเฮ้ยไม่ได้เข้า Photoshop นะเว้ยอะไรเงี้ยเออโอเคโอเคเฮ้ย
เออ
happy happy จริงๆคือแบบ ไม่ต้องไปร้อยไหมเสียตังค์ให้เยอะ แค่นี้อาทิตย์ละสองครั้งแรกๆสักสองเดือนสามเดือนหลังจากนั้นก็อาทิตย์ละครั้งก็ฟินๆปะวะ
ถูก โอ้ยเดือนที่สองก็แค่อาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
อ่ะถูกปะคือแบบ
ถูก
มันเหมือนได้พักหน้าโดยที่ไม่ต้องไปอบโอโซนไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะเข้าสปานู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ถูก ทำเองที่บ้านสวยกระทันหันภายในยี่สิบนาทีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคอันต้องลองต้องลองจริงๆจริงๆลองไปหาหาดูคิดว่าหาไม่ยากเดี๋ยวนี้ในสปงสปาก็เยอะแล้วหรือไม่ก็ลองไปที่ Unicity อ่ะเดี๋ยวนี้เขามีสปาของตัวเองใช่ปะ
ถูก
ก็ลองดูเดี๋ยวว่าจะไปอยู่เพราะว่าอันนี้มาลองทำกันเองลองดูว่าเฮ้ยเชื่อเปล่าเพราะว่าตอนแรกได้ยินมาว่าขนาดคนที่หน้าเป็นฝ้า คนหน้าเป็นฝ้าหน้ามันจะขาวๆใช่ป่ะแล้วแบบมันก็จะมีฝ้าขึ้นมาเยอะๆแต่พอพอลองไปอ่ะคือสีหน้าจริงมันขึ้นมาเราก็รอยฝ้าจางหายไปอันนั้นคือเราเห็นภาพแต่อันเนี้ยลองเองซึ่งโอเคหน้าไม่ได้เป็นฝ้าแต่ว่า เฮ้ยมันดูดูผ่องปะวะคือหน้าไม่หมองซึ่งวันนี้โดนแดดทั้งวัน
ถูกน่าจะผ่องขึ้นค่ะ
นี่พูด พูดเรื่องจริง เลิศเดี๋ยวแบบ คือคนนี้มันสวยอยู่แล้วไง <laughs> แต่นี้มันกำลัง
หน้ากูแตกอ่ะ
อันนี้เลิศอันนี้เลิศคือคนนี้ถ้าถ้าถ้าไปดูของเขาจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่าโอเคหน้ามันดีอยู่แต่เมื่อกี้พอล้างออกมา
จะล้างบ้างแล้ว อืม
ก็เห็นชัดเพราะเขาก็โดนแดดซึ่งฝั่งนี้มันจะหมองกว่าฝั่งนี้มันใสไปแล้วเพราะเมื่อกี้ล้างแล้ว
ถูกเพราะว่าแอมมี่เพิ่งกลับออกมาจากวัดนะคะแล้วก็วัดไปเป็นลูกศิษย์วัดงานกฐินล่าสุดก็ตากแดดตากลมถือไมค์ไมโครโฟนสุดชีวิตกลางแดดกลางแดดมากก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาพอกหน้ากับเพื่อนวันนี้ซึ่งกะอยู่แล้วว่าจะพอกก็เห็นเล่ยว่าหน้าผากที่มันดำเนี่ยมันขาวขึ้น
ใช เฮ้ยจริงๆคือคือแบบอาจจะไม่ได้แบบขาวเวอร์ขาวอะไรเงี้ยแต่ว่า รู้สึกจริงๆ
ถูก
จริงๆคือไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าในกล้องมันอาจจะแบบดูไม่ชัดปะวะแต่ว่า สัมผัสได้นี่เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจ
ต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะ
เออให้แอมมี่ล้างไปก่อนนี่นี่
เท่านั้นค่ะ
แพ็กเกจประมาณนี้หนึ่ง
อยากรู้ต้องพิสูจน์
นี่คือหนึ่งซองผสมน้ำแร่เนี่ยผสมน้ำแร่ลงไปอย่างนี้ แค่นี้จบแล้วก็มาร์คซึ่งไม่ยากล้างง่ายยี่สิบนาทียี่สิบนาทีก็จบอ่ะ มันมีทั้งกล่องใหญ่กล่องเล็ก ต้องลองอ่ะจริงๆคือถ้าไม่ลองไม่รู้คือถ้าลองแล้วแล้วแล้วจะติดใจเปล่าอ่ะเออจริงๆนะ จริงๆคือต้องลองดูเนี่ยคือดูเวลาล้าง คือไม่ต้องขัดอ่ะคือไม่ต้องใช้แรงกับหน้าตัวเองเยอะอ่ะ ซึ่งบาง product อ่ะอาจอาจจะติดเยอะใช่ป่ะแล้วก็ล้างล้างน้ำเนี่ยมันอาจจะแบบไม่
อืม ลำบาก
เออมันอาจจะต้องขัดแต่นี่คือแค่เอาน้ำจ้วงๆแล้วก็ปาดปาดหน้าก็ โอเคอ่ะ มันดีตรงเนี้ยซึ่งมันทำให้หน้าเราไม่ช้ำอะหนังกำพร้าไม่หลุดอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าการการทำขูดขูดหน้าเยอะมันทำให้หน้าเป็นริ้วรอยนะ
เออ อืมแต่เนี้ยแบบเออรู้สึกดีรู้สึกได้พักหน้าจริงๆจริงๆแล้วมันเย็นความรู้สึกคือแบบมันไม่ได้เย็นแบบ Vicky Heat อารมณ์นั้นอะคือเย็นแบบเออสบายสบายคือถ้าทำเสร็จมาร์กเสร็จแล้วก็
อืม
นอน น่าจะดี
การันตีคุณภาพนะคะว่าหลังจากทำแล้วจะสัมผัสได้ถึงหน้าที่แบบ
จริง
เนียนนุ่มแล้วผิวหน้าละเอียดขึ้นทันทีอ่ะ
ๆคือจะบอกเนี่ยว่าจริงๆแล้วแอมมี่เนี่ยจะเป็นคนที่ใช้สินค้าแบบ
เออ
แบรนด์เนม Lancôme everything Jingle Bell แต่ตอนนี้ชีแบบเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้คือเพราะว่าชีเห็นจริงเพราะจริงๆแล้วชีแบบ
ถูก
ชีแพ้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ป่าวะ
ถูก
เออจริงๆแล้วแบบ
ผิวแพ้ง่ายมาก
คือเลิศอ่ะ
เลิศค่ะ
คือไม่งั้นก็มาลองลองก่อนก็ได้นะถ้าสนใจจริงๆแบบ
ลองเองเลยค่ะ
คืออยากจะบอกว่าดี คือรู้สึกได้จริงๆมันเห็นชัด นี่แบบ คือ คือดูจากกล้องมือถือเราไม่ไม่ get หรอกจริงๆว่ะ
ใช่ปะเพื่อนเพื่อนปลื้มมากเลยใช่ปะ นี่นะคะเราจะรู้สึกว่าหน้าเราแบบเย็น
ก็ อืม
นิ่ม
อืม
ที่สำคัญคือผิวละเอียดมาก
จริง
คือผิวมันกระชับอะ
เออจริงๆ
กระชับอะคือกระชับอะถูกกระชับรูขุมขนหน้าตัวเองอะ
รีแพร์หน้า เลิศอ่ะเออจริงๆชอบชอบแล้วไม่แพงไม่ใช่ว่าแบบขูดรีดขูดเนื้อเอ้ยขูดรูดขูดรีดเออ
กระชับอะ กระชับอะ สวยได้ภายในยี่สิบนาทีเอาสิ
เออยี่สิบนาทีก็
ถูก
โอเคใช่ป่ะอืม
เจ้าสาวอยากจะแต่งงานหรือว่าคุณจะออกเดทสมควรอย่างยิ่งนะคะ
จริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเดทเลยจะไปกับใครล่ะทีนี้
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อันนี้มีของดีก็มาแนะนำตามนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และ